สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Astro 5956 รู้แผนที่คุณก็มีทางเดิน เจอกันอีกแล้วนะคะในคลิปการพยากรณ์ดวงโดยภาพรวมรายเดือน ในคลิปนี้ในเดือนนี้ก็เป็นของเดือนพฤศจิกายน 2563 เป็นของท่านที่เกิดราศีสิงห์หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 16 สิงหาคมถึง 16 กันยายน ลัคนาสิงห์ชมคลิปนี้ได้เช่นกันค่ะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆ คุณสิงห์ทุกๆท่านที่ติดตามชมมาโดยตลอดเนาะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆจากหัวใจเลยนะคะ มันเป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยที่ส่งมาให้ เอาล่ะ ไม่ช้า <laughs> ไม่เว่นเว้อแล้วนะคะ เราไปต่อกันเลยในเดือนพฤศจิกายนนี้ มีแนวโน้มมีความน่าจะเป็นหรือว่าข้อมูลอะไรที่พอจะเป็นประโยชน์มาบอกกับคุณสิงห์กันได้บ้างเนาะ ใบแรกเลยใบตัวตนของคุณสิงห์นะคะ คุณได้เดอะซันเข้ามานะ ข้างหน้าจะเป็นแบบนี้นะคะ แต่ว่าเราหยิบได้ข้างหลังมา ถึงแม้ว่าเราหยิบได้ข้างหลังมานะคะ คุณค่าของเดอะซันความหมายดีๆ หรือสิ่งต่างๆที่มันสวยงาม มันก็ไม่ค่อยได้ลดน้อยลงไปเลยนะ แต่แค่ว่าโอเคมันอาจจะมีความแตกต่างกันนิดหน่อยเท่านั้นเอง เช่น ในเดือนนี้คุณสิงห์บางท่านเนี่ยอยากจะทำอะไรเบื้องหลังหรือเปล่าคะ ไม่ค่อยอยากจะออกหน้าออกตา ไม่ค่อยอยากจะชนอะไรกับใครสักเท่าไหร่ มันอาจจะเป็นในเรื่องของการเก็บเนื้อเก็บตัวก็ได้ เก็บตัวในครั้งนี้นะคะกำลังเฝ้าทำอะไรบางอย่างเงียบๆหรือเปล่า ไม่ได้แปลว่าดีหรือไม่ดีนะคะ แต่ดูเหมือนกับว่าคุณสิงห์ ไม่ค่อยอยากจะออกหน้า ไม่ค่อยอยากจะเปิดตัวสักเท่าไหร่นัก เจ็ดดาบเข้ามาอยู่ข้างๆ มันก็ตอกย้ำเลยเนาะว่าเรา เก็บเนื้อเก็บตัวไม่อยากจะ เจอคนภายนอกสักเท่าไหร่ มันเหมือนกับเราคิดทำอะไรเงียบๆอยู่คนเดียว แล้วก็อยากจะทำให้มันเป็นรูปเป็นร่างก่อน แล้วเราก็ค่อยเปิดตัวหรือว่าค่อยนำเสนอออกสู่สาธารณชนแบบนี้เป็นไปได้เหมือนกันเนาะ แต่โดยปกติแล้วนะคะ ที่คุณสิงห์ได้ อยากจะอยู่เบื้องหลังหรือว่าไม่ค่อยอยากจะ ออกหน้าสักเท่าไหร่เนี่ย มันต้องมีเหตุผลสิ โดยปกติแล้วคุณสิงห์จะมีดาวอาทิตย์เป็นดาวประจำตัวเอง แล้วก็ไพ่ใบนี้ก็มีดาวอาทิตย์เป็นดาวประจำไพ่เช่นกัน คุณสิงห์เนี่ยจะเป็นคนที่ทำอะไรแล้วก็หวังผลเลิศ <laughs> ทำอะไรให้มันดีที่สุด แล้วก็จะต้องให้เจิดจ้าที่สุดตามธาตุดาวอาทิตย์เลยธาตุไฟเลยนะคะ แต่ในเดือนนี้ที่อยากจะอยู่เฉยๆบ้าง อยู่เฉยๆในที่นี้ไม่ได้แปลว่าไม่ได้ทำอะไรเนาะ แต่อาจจะอยู่เบื้องหลังอย่างที่ว่ากันนั่นแหละ เพราะนี่เลยเจ็ดดาบเจ็ดดาบอยู่นี่ เจ็ดไม้ค่ะ เจ็ดไม้เนี่ยมันจะต้องมีเหมือนกับอุปสรรคอะไรบางอย่างปัญหา หรือว่ามันมีอะไรที่ ที่มันขวางกั้นเราอยู่ มันทำให้เราสุดๆของเราไม่ได้ เราเต็มที่กับตัวเองไม่ค่อยได้ แต่ไม่ได้แปลว่าไม่ดีนะคะ ดีนะ ดีเลยหรือไม่ไพ่จะเป็นการแนะนำก็ได้ว่า ในเดือนนี้คุณสิงห์จ๋าไม่ต้องออกหน้ามากก็ได้เนาะ <laughs> ทำอะไรเงียบๆได้ก็ดีนะคะ เจ็ดไม้ไม่ค่อยสวย มันอาจจะเป็นเรื่องของคนก็ได้ คนหรือว่าจะเป็นสถานการณ์อะไรบางอย่างที่ดูมันยังไม่ค่อยเคลียร์ หรือว่ายังเป็นปัญหาอยู่ก็อยู่นิ่งๆได้ในเดือนนี้ อีกอย่างหนึ่งหรือจะเป็นอีกความหมายหนึ่งก็ได้ เด็กเหรียญเข้ามานะคะ คุณสิงห์จะเริ่มโฟกัสกับสิ่งเฉพาะที่มันมีค่าจริงๆละ โฟกัสในสิ่งที่ควรจะโฟกัสอะไรที่มันเป็นปัญหาอะไรที่ดูแล้วมันไม่ได้พัฒนาตัวเอง คุณสิงห์จะเริ่มตัดออกไปและไม่เอาละ โดยเฉพาะในเรื่องของอารมณ์ ก่อนหน้านี้เนาะ <laughs> ธาตุไฟนะคะก็ร้อนแรงพอควรแหละ ก่อนหน้านี้มันเหมือนกับว่ามีอะไรเราก็ชนกันเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยงเลยต่อหน้าต่อตาเลย และแล้วผลที่มันได้รับตอบกลับมา มันก็ไม่ใช่เป็นผลดีเนาะ อัศวินดาบเนี่ยค่ะ อารมณ์ล้วนๆเลย ตาต่อตาฟันต่อฟัน ฟันเลย <laughs> ซึ่งมันไม่ได้เป็นผลดี ในเดือนนี้คุณสิงห์จะเริ่มรู้ละ จะใช้คำว่าอยู่เป็นก็ได้นะ <laughs> จะใช้คำว่าอยู่เป็นก็ได้นะคะ ในเดือนนี้เริ่มโฟกัสกับสิ่งเฉพาะที่มันมีประโยชน์จริงๆ กำลังอยากจะทำอะไรให้มันมีความมั่นคงกับตัวเองหรือเปล่า ความมั่นคงนะคะ ใบสรุปใบสุดท้ายคุณได้10เหรียญเข้ามา 10เหรียญในความมั่นคง ในการใช้ชีวิตก็ได้ ความมั่นคงในเรื่องของ ครอบครัวบ้านเรือนที่อยู่อาศัยได้หมดได้หมด เอาตีรวมๆว่าคือความมั่นคง ถึงบอกว่าคุณอยากได้ความมั่นคง คุณมีเป้าหมายที่คุณวางไว้ แล้วคุณก็เลือกที่จะนิ่งๆ ไม่ค่อยอยากจะออกหน้าออกตาสักเท่าไหร่ ดีนะ ในเดือนนี้ดีนะคะ เข้าเรื่องงาน งานประจำ คุณสิงห์ที่มีงานประจำนะคะ ในเดือนนี้เนี่ย ก็ต้องยอมรับว่าเหนื่อย เหนื่อยเลยแปะเหรียญเข้ามาอยู่ข้างบนหัวนะคะ คุณสิงห์บางท่าน อาจจะกำลังไปได้รับความรับผิดชอบอะไรใหม่ๆ แล้วดูเหมือนว่าเรากำลังจะต้องเรียนรู้งาน ไอ้สิ่งที่เราจะต้องไปทำใหม่ๆนั่นแหละค่ะ เราเป็นเด็กน้อยแบบนี้เราอาจจะไม่เคยทำหรือว่าไม่มีประสบการณ์ในเรื่องนั้นๆก็ได้ มันก็เลยจะต้องใช้ความอดทนนิดนึงเนาะในการเรียนรู้หรือว่าการรับช่วงต่อบางอย่างบางอย่าง มันก็เพิ่มขยายมากขึ้นแหละ เจ็ดไม้อยู่ข้างๆนะคะ ไม้มันก็เป็นเรื่องของงานเนาะ ก็ไม่ง่ายเลยในสิ่งที่คุณจะต้องไปเรียนรู้อุปสรรคมันเยอะปัญหามันเยอะหรือไม่การที่คุณได้ไปรับช่วงต่อเนี่ยมันไม่ได้ไปรับแบบสวยงามไงคะต้องไปแก้ปัญหาให้เขา ถามว่าทำได้ไหมทำได้สิตัวเองเป็นดาวอาทิตย์เข้ามาเนี่ยทำได้คุณทำได้เลยแต่มันก็ไม่ได้ง่ายเท่าไหร่ในเดือนนี้แต่คุณผ่านพ้นมันไปได้นะคะแน่นอนแหละผ่านพ้นมันไปได้อาจจะมี เยอะเรื่อง <laughs> เยอะเรื่องเข้ามา7ดาบเนี่ยค่ะ7ดาบเนี่ยมันอาจจะเป็นปัญหาแอบแฝงปัญหาที่นมนานมาแล้ว แล้วเราไปเห็นเราไปเจอ เราก็ต้องเข้าไปจัดการแก้ไขปัญหา แต่อย่างที่บอกเลยเดือนนี้คุณสิงห์จะรู้ว่าเราจะต้องโฟกัสในเรื่องอะไร อะไรที่มันมีค่าคุณก็ตรงไปตรงนั้นนั่นแหละ อะไรที่ไม่มีคุณค่าแต่ทิ้งมันไปเลยค่ะ เสียเวลาเปล่าเลย โดยเฉพาะงานประจำที่ทำเกี่ยวข้องกับ บริษัทใหญ่ๆ10ถ้วย10เหรียญเนี่ยต้องเป็นบริษัทใหญ่ๆมากๆเลย มีคนเยอะๆ เป็นบริษัทที่มันสำคัญสำคัญมากๆเลยนะคะ หรือไม่ก็เป็นดาวอาทิตย์แบบนี้นะ ต่างชาติก็ได้ งานที่มันเกี่ยวข้องกับต่างชาติก็ได้ หรือไม่งานที่เราจะต้องติดต่อกับต่างชาติต่างภาษา ก็ค่อนข้างจะชัดเจนว่าในเดือนนี้มันมีความเหนื่อยเข้ามา ตั้งรับให้ดี สู้ได้ สู้ได้แน่นอน คุณทำได้อยู่แล้ว แต่คุณก็อยู่เป็นอย่างนี้แหละ <laughs> อย่างนี้แหละเนาะ อีกอย่างนึงนะคะ อย่างที่บอกเนาะว่าอาจจะต้องมี เนี่ย เห็นไหมเอ่ย มีใครกำลังแอบมอง หรือว่ามีใครกำลังจับตามองการทำงานของคุณอยู่หรือเปล่า ก็นิ่งๆเงียบๆไว้ดีที่สุดนะคะ งานประจำ ต่อมาเป็นเรื่องของคนที่รองานใหม่ อ้อ อีกอย่างหนึ่งคนที่ทำงานประจำนะคะ 7ดาบอยู่กับตัวเองแบบนี้ไม่พูดไม่ได้แล้วเนาะ มันเหมือนกับว่าเราอาจจะไปรู้ไปเห็น หรือว่ามันมีสถานการณ์อะไรบางอย่างที่ปิดบังซ่อนเร้นซิกแซก เข้ามา เพราะฉะนั้นตั้งรับให้ดีเนาะ เห็นได้นะคะ แต่พยายามอย่าเอาตัวเข้าไปยุ่งเนาะ <laughs> อย่าพยายามไปยุ่งไปอะไรที่มันแอบซ่อนซิกแซก มันไม่ค่อยงามเท่าไหร่นะคะ ดูแลตัวเองเนาะ คนทำงานประจำผ่านไปต่อมา เป็นเรื่องของ คนที่รองานใหม่ คนที่รองานใหม่ในเดือนนี้พอมีเดอะซันเข้ามาแล้วมีแปะเหรียญเข้ามาเนี่ย แปะเหรียญในด้านเนี้ย ด้านนี้ ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้คือด้านหลัง พอมีเข้ามาแบบนี้เนี่ย มันเหมือนกับว่าคุณได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆนะ อาจจะเป็นเรื่องของการฝึกงานก็ได้ ไปทดลองงานก็ได้ ไปดูงานก็ได้ ตอบเลยว่ามีโอกาสค่ะ มีโอกาสที่คุณจะได้โอกาสในเรื่องงานใหม่ๆ แต่มันเป็นแค่เหมือนกับเราอาจจะต้องไปลองสอบก็ได้ หรือว่าไปลองเรียนรู้ก็ได้ ยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ว่าคุณจะได้เริ่มทำจริงๆ เนาะ 7ไม้นะคะ อาจจะเป็นเรื่องของการสอบแข่งขัน การคัดเลือกอะไรบางอย่างก็ได้ บางอย่างก็ได้ ขอให้คุณมุ่งมั่นนะคะ มุ่งมั่นให้มากพอสู้สุดชีวิตของเรานั่นแหละ อย่างน้อยก็ได้ไปทดลองงานก่อน ก็ดีนะคะ แต่ตัวเป็นเดอะซันขนาดนี้ คุณมีคุณค่าในตัวเองอยู่แล้วแหละ คุณมีพลัง คุณมีแสงในตัวเองอยู่แล้ว ถึงแม้ว่ามันจะขึ้นช้าหน่อย <laughs> มันขึ้นช้าหน่อยแต่ดวงอาทิตย์มันก็คือดวงอาทิตย์ยังไงมันก็ต้องขึ้นอยู่วันยังค่ำเนาะเป็นกำลังใจให้นะคะ คนที่รองานใหม่โดยเฉพาะงานใหม่ของเราหนึ่งมันเกี่ยวข้องกับเรื่อง งานฝีมือ จะต้องใช้ความละเอียดความรอบคอบสวย ต่อมางานที่เกี่ยวข้องกับร้านอาหารงานบริการ สวย เป็นเรื่องของ งานที่ดาวอาทิตย์เนาะ ต่างชาติก็ได้ ต่างชาติต่างภาษาก็ได้ดีนะคะ หรือไม่อีกอย่างหนึ่ง อะไรที่เราไม่ได้อยู่กับที่อ่ะ การที่คำว่าไม่ได้อยู่กับที่นะคะ จะเป็นในบริษัทที่ไม่ได้อยู่กับที่ แต่ตัวเราอยู่กับที่ก็ได้ เพราะว่ามันมีม้าเข้ามา2ตัวเลยนะนี่ อัศวินไม้นะคะ แล้วก็อัศวินดาบแบบนี้เนี่ย ไม่ใช่ว่าไม่ได้แปลว่าไม่ดีอย่างเดียวนะ ข้อดีเขาก็มีเหมือนกันนะ <laughs> งานที่ไม่ได้อยู่กับที่นะคะ งานที่ต้องไปโน่นมานี่อยู่ตลอดเวลา หรือว่าเป็นบริษัทที่มันไม่ได้อยู่กับที่ สวย คุณมีโอกาสแหละ ถึงบอกว่าโฟกัสเฉพาะสิ่งที่มันสำคัญสำคัญเนาะ รองานใหม่ไปแล้วนะคะ ต่อมาก็ธุรกิจส่วนตัว ธุรกิจส่วนตัวเนี่ย บางท่าน คุณสิงห์บางท่าน พอมี 10 ถ้วย 8 เหรียญ 10 เหรียญเข้ามาแบบนี้ อาจจะเป็นในเรื่องของธุรกิจครอบครัว นี่ 10 เหรียญนะคะ มันคือเรื่องของครอบครัว บางท่านอาจจะกำลังไปรับช่วงต่อจากธุรกิจของครอบครัวหรือเปล่า หรือว่ากำลังเรียนรู้งานที่มันเป็นธุรกิจของครอบครัวเราแบบนี้ อันนี้สวยเลยนะ สวยเลยนะคะ อีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าเราไม่ได้มีธุรกิจครอบครัว แต่เป็นธุรกิจที่เราทำในบ้าน ทำในบ้านของเราเองนี่แหละ ทำคนเดียวก็ได้ ทำกับญาติกับพี่กับน้องก็ได้ เดือนนี้มองว่าสวย มองว่าดีเลยนะคะ ถึงแม้ว่า ค่าตอบแทนหรือว่าผลประกอบการมันอาจจะยังจะต้องรอไปบ้าง <laughs> มันอาจจะยังไม่ค่อยติดตลาดเท่าไหร่ แต่มองว่าในเดือนนี้สวยนะ มันก็จะค่อยๆค่อยๆเข้ามาเนาะ 1 เหรียญเด็กน้อยเนี่ยค่ะ เงินเล็กๆน้อยๆเนี่ยเข้ามาดีนะ ธุรกิจส่วนตัวนะคะ อีกอย่างหนึ่งของกินก็ได้ ของกินก็ได้ โดยเฉพาะร้านเรา อาหารน้ำเป็นเครื่องดื่มก็ได้นะ หรือไม่ก็ ธุรกิจของเราที่มันตั้งอยู่ใกล้น้ำอาจจะเป็นแถวๆทะเลก็ได้นะ มองว่าดีอยู่นะคะ แต่ติดอยู่นิดเดียวเนาะ ธุรกิจส่วนตัวนะคะ 7 ดาบเนี่ยต้องพูด คือว่าเรื่องของการที่ไม่ค่อยตรงไปตรงมาซิกแซกนู่นนี่นั่นอาจจะเป็นในเรื่องของการเสียภาษีก็ได้นะ เอาจริงๆเดือนนี้ก็ยังไม่ได้เห็นอะไรที่มันน่ากลัว แต่ก็ต้องเตือนเอาไว้ก่อน ต้องเตือนเอาไว้ก่อนนะคะ ธุรกิจส่วนตัวไปแล้ว อ้อ อีกอย่างหนึ่ง ธุรกิจส่วนตัวพอมีมาเข้ามาก็ต้องบอกเนาะ บางท่านทำเกี่ยวข้องกับการเดินทางก็ได้ เราขับรถส่งของก็ได้ แต่เราต้องเป็นเจ้าของเองนะคะ ทำเองเนาะ อีกอย่างหนึ่งหรือไม่ก็เป็นการให้เช่ารถก็ได้ ก็ยังมองว่าสวยเลย มองว่าสวยเลย แต่ก็ต้องค่อยๆไปนะคะ ค่อยๆไป ต่อมาเรื่องเงินในที่นี้นะคะ คุณได้1เหรียญมาเอาจริงๆเงินดูเหมือนจะสวยใช้คำว่าดูเหมือนนะคะ8เหรียญกับ10เหรียญเข้ามาอยู่ข้างบนนะ เห็นชัดหรือเปล่า ตอนนี้กำลังค่อยๆมืดลงไปทุกทีละ 8เหรียญนะคะ ถ้าตีเป็นเรื่องเงินเนี่ยมันเหมือนกับว่าคุณมีนะ แต่มันเหมือนกับเอาออกมาใช้ไม่ได้อ่ะ มันเป็นเงินสะสมอะไรหรือเปล่า หรือว่ามันเป็นเงินที่เราจะต้องรอไง มันจะต้องรอบางอย่างเนี่ย มันยังใช้การไม่ได้ ส่วน 20เหรียญเนี่ย ก็จะเป็นในรูปแบบของเงินที่อยู่ในอสังหาริมทรัพย์ หรือว่าเงินที่อยู่ในครอบครัวก็ได้ เป็นบ้าน เป็นทรัพย์สินอะไรอย่างอื่น ที่มันยังไม่ได้เห็นเป็นเงินสดๆที่เราเอามาหมุนใช้ได้ ไอ้ที่เห็นเป็นเงินสดที่เอามาใช้ได้จริงๆ มันมี1เหรียญนี่แหละค่ะ คือเงินน้อยๆ ถามว่าจะมีเงินเข้ามาเล็กๆน้อยๆไหม ถ้าเกิดว่าคุณมีงานเสริมนะ มันก็มีแหละ มันก็มี แต่ถ้าเกิดว่าคุณทำงานประจำอย่างเดียว มันก็จะยากหน่อยเนาะ มันจะยากนิดนึงนะคะ แต่หากท่านใดที่รอเงินอยู่ รอเงินในที่นี้อาจจะเป็นในเรื่องของเงินเก่า หรือว่าเป็นเงินที่เราควรจะได้อะ อาจจะเป็นเงินลาออกจากที่เก่าไหมหรืออะไร เอาเป็นว่าถ้าคุณรอเงินอยู่ในเดือนนี้ อาจจะมาช้านิดนึง <laughs> อาจจะมาช้าหน่อยนะคะ โอกาสมันได้แหละ แต่มันมาช้าหน่อยเนาะ ต่อมาเรื่องเงินอีกอย่างหนึ่งนะคะ คุณอาจจะต้องใช้ไปเรื่อง เกี่ยวข้องกับครอบครัวก็ได้นะ นี่ครอบครัวก็ได้ บางท่านอยากจะซื้อบ้านขายบ้านก็ได้ อ้อ ถ้าพูดถึงในเรื่องของขายบ้านนะ 10เหรียญเนี่ยมีโอกาสเหมือนกันนะคะมันอาจจะช้าหน่อยในเดือนนี้อาจจะมีคนมาติดต่อเจรจานู่นนี่นั่นยังตกลงอะไรกันไม่ได้ ถ้าตกลงอะไรกันได้ 10เหรียญแบบนี้สวยนะ คุณมีโอกาสนะคะ เรื่องของการขายอสังหาริมทรัพย์ แต่ถ้าจะซื้อในเดือนนี้ก็สวยเหมือนกัน แต่ในเดือนนี้อาจจะต้องเก็บรวบรวมเอกสารนู่นนี่นั่นหน่อยนะ 7ดาบนะคะ เนี่ยมันเหมือนกับเขากำลังเก็บรวบรวมเอกสารเพื่อที่จะยื่นในสถาบันการเงินก็โอกาสมันมีเพราะอะไร เพราะว่าใบสรุปสุดท้ายมันคือความมั่นคงนะคะ ความมั่นคงในที่นี้ความมั่นคงในทางความรู้สึกก็ได้นะ 10ถ้วยนะคะ กับความมั่นคงที่มันเป็นรูปธรรมที่มันจับต้องได้ ก็หมายถึงว่าถ้าเกิดคุณอยากจะซื้ออสังหาซื้อบ้านอยู่ได้เลยก็อย่างที่บอก ในเดือนนี้มันอาจจะต้องเป็นเดือนที่ เก็บ เอกสารรวบรวมเอกสารให้ไปเนาะต่อมาเรื่องเงินไปแล้วนะคะ อีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าคุณมีหนี้เก่าๆ <laughs> คุณมีหนี้เก่าๆนะคะ ก็ มองว่าคุณจะค่อยๆทยอยใช้ไปได้นะ ไม่ได้ว่าไม่ดีนะคะ เนี่ยเด็กเหรียญเนี่ยคุณจะค่อยๆทยอยใช้คืนได้ อย่าสร้างหนี้ใหม่ก็แล้วกันเนาะ <laughs> ถ้าสร้างหนี้ใหม่นี่ก็แย่เลยนะคะ 7ไม้เนี่ยมันเหมือนกับว่าเราจะทำอะไรมันก็ติดๆขัดๆ เรื่องเงินมันก็เป็นเรื่องใหญ่นี่แหละเนาะค่อยๆไปนะคะ หรือไม่อีกอย่างหนึ่งคุณอาจจะเสียเงินไปเกี่ยวเรื่องของยานพาหนะก็ได้ ไม่ได้ถึงขั้นไม่ได้เห็นว่าถึงขั้นซ่อมนะคะ แต่ดูเหมือนว่าอาจจะเสียค่าประกันก็ได้ หรือมีการตกแต่งรถอะไรเพิ่มเติมเป็นไปได้เหมือนกันเนาะในกรณีการใช้เงิน ต่อมาเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ความรักความสัมพันธ์นะคะ แถวบนมันสวยอะมันเหมือนกับคุณยังรักกันดีอยู่นะ10ถ้วยนะคะ10เหรียญมันก็หมายถึงความมั่นคง ความผูกพันกัน ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้อาจจะมีการใช้อารมณ์นู่นนี่นั่นกันไปบ้าง เพราะว่าตัวคุณสิงห์เองก็ธาตุไฟเนาะ <laughs> ก็ไม่ธรรมดา ก็ไม่ธรรมดานะคะ อาจจะมีการ ขัดแย้งอะไรกันไปบ้าง แต่ท้ายที่สุดแล้วมองว่ายังดีอยู่ ยังรักกันดีอยู่ มันมากกว่าคำว่ารักไปแล้วนะคะ มันจะเป็นถึงขั้นความผูกพันไปแล้วเนาะ ในเดือนนี้ก็มองว่ายังดีอยู่ เอาอีกอย่างหนึ่งแหละ ในเดือนนี้ คุณสิงห์อาจจะแอบทำอะไรเงียบๆหรือเปล่า อาจจะใช้เงินเงียบๆโดยที่ไม่บอกคู่ของเรา หรือว่า ไปเป็นหนี้เงียบๆ <laughs> เป็นหนี้เงียบๆไม่ดีนะคะ <laughs> ไม่ดีเนาะ เอาเป็นว่าไม่ควรทำอะไรที่มันเงียบๆก็แล้วกัน ถ้าเกิดเรามองว่ามันอาจจะสร้างปัญหากับความสัมพันธ์ของเราในอนาคต ไม่ควรทำนะคะ อีกอย่างหนึ่ง10เหรียญเข้ามามันคือการเพิ่มประชากรนะคะ หากท่านใดที่อยากจะมีน้อง อยากจะท้องนะคะ ก็มีโอกาสได้เหมือนกันนะ นี่ ข้างหน้าอันนี้น่าจะเป็นข้างหน้า นี่ ข้างหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ คือความสมบูรณ์แหละ การที่มีการเพิ่มประชากรในที่นี้นะคะ อาจจะเป็น คนในครอบครัวที่เข้ามาเพิ่มหรือว่าเป็นลูกได้หมดได้หมดเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้อยากมีลูกอะไรนะคะ ก็มองว่าในเดือนนี้ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเนาะ ยกเว้นการทำอะไรเงียบๆลับหลัง ต่อมาในกรณีของคนโสด คนโสด อีกอย่างหนึ่งนะคะ หากท่านใดที่คนที่มีคู่แล้ว แล้วอยากจะสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตของตัวเองเพิ่มมากขึ้น จะซื้อบ้านอะไรก็ได้นะ จะซื้อบ้านก็ได้นะคะ หรือไม่ก็ เหมือนกับ จะว่าแต่งงานไหม แต่งงานก็ได้เหมือนกันแหละ 10ถ้วยเข้ามาสวยแบบนี้นะคะ แต่งงานก็ได้นะ ต่อมาเป็นเรื่องของคนโสด ในเดือนนี้คนโสดนะคะ คนโสดพอมีดาวอาทิตย์เป็นดาวตัวเองก็มีความเจิดจรัสแหละ ก็มีไฟ มีออร่าดีกว่ามีออร่าก็จะอาจจะดึงดูดคนนั้นคนนี้เข้ามาแต่ก็ยังไม่ได้เต็มที่สักเท่าไหร่เนาะเพราะว่าดาวอาทิตย์มันก็ยังไม่ค่อยได้เจอจ้าสักเท่าไหร่นั่นหมายความว่าความรู้สึกของเราอาจจะยังไม่ค่อยเปิดรับใครหรือเปล่า หรือยังไม่ค่อยชัดเจนกับความไม่ค่อยชัดเจนกับคนที่เขาเข้ามาหาเราเนี่ย เจ็ดดาบเนี่ยมันอาจจะเป็นว่าเราอาจจะมีการคุยกับคนโน้นคนนี้ มากกว่า1อัตรา <laughs> อาจจะมีมากกว่า1อัตราเช่นนี่ธาตุไฟก็มา ธาตุลมก็มาอาจจะเป็นอายุแตกต่างกว่าก็เป็นไปได้เหมือนกันคุณอาจจะยังไม่ค่อยมีความชัดเจนนะคะเอาจริงๆนะคุณสิงห์จ๋าถ้าคุณเป็นคนโสดแล้วคุณยังไม่ได้ตัดสินใจว่าคุณจะคบใครเนี่ยคุณก็คุยไปได้ทุกคนเลยนะ คุยไปก่อนก็ได้นะคะอาจจะเป็นช่วงออดิชั่นไง <laughs> จะเป็นช่วงออดิชั่นช่วงคัดเลือกก็ได้ แต่ถ้าคุณตกลงปรงใจคบกับใครแล้วในเดือนนี้คุณมีโอกาสที่จะไปได้เจอครอบครัวเขานะเขามาเจอครอบครัวเราหรือว่าเราไปเจอครอบครัวเขา <laughs> ได้เหมือนกันได้เหมือนกันจบไปในประเด็นของคนโสดนะคะต่อมาสุขภาพ โอ้ยจะเห็นไหมเนี่ยมืดลงทุกวัน มืดลงทุกทีเนาะต่อกันเลยนะคะในเรื่องของสุขภาพในเดือนนี้นะคะมองว่าจะเป็นเรื่องถ้าเกิดว่าคุณทำงานแบบนั่งนานๆน่ะคนที่นั่งนานๆก็จะต้องดูแลตัวเองแล้วเนาะบริเวณ ก้นนะคะบริเวณหลังแบบนี้อาจจะมีปัญหาไปได้แต่มันก็แค่ปวดเมื่อยเล็กๆน้อยๆอีกอย่างหนึ่งก็เป็นในบริเวณคอที่บอกว่าคอนะคะหนึ่งอาจจะเจ็บคอก็ได้นะอาจจะเป็นหวัดก็ได้แต่เจ็บคอเนี่ยจะเป็นประเด็นใหญ่ถ้าไม่ได้เจ็บคอนะคะคอเคล็ด ปวดหลังปวดสะบักประมาณนี้ในเดือนนี้ระวังไว้หน่อยเนาะแต่ท้ายที่สุดแล้วก็ ไม่ได้เห็นอะไรใหญ่โตแต่มันจะหายช้าเนื่องด้วยว่ามีดาวมีธาตุดินเป็นธาตุ เป็นใบสรุปแบบนี้มันจะหายช้าหน่อยนิดนึงเนาะต้องระวังเอาไว้นะคะก็ต้องดูแลตัวเองให้มากส่วนเรื่องอะไรที่มันใหญ่ๆก็ยังไม่เห็นเท่าไหร่เนาะในเดือนนี้นะคะโดยภาพรวมคุณสิงห์จ๋าจะมีประมาณนี้สิ่งต่างๆที่คุณเจอในเดือนนี้เอาละคุณจัดการมันได้เลย คุณจะโฟกัสกับสิ่งที่มันมีค่าอย่างที่บอกเนาะ หรือไม่ก็อาจจะเป็นไพ่แนะนำอย่างที่กล่าวไปแล้วข้างต้นนะคะว่าไพ่แนะนำว่าอยู่นิ่งๆก่อนไหมไม่ต้องออกหน้าไม่ต้องชนกับใครก่อนไหมคะ มันจะเป็นผลดีกับเรามากมากกว่าขอจับไพ่เสริมนะคะว่าจะมีอะไรแนะนำคุณสิงห์มากขึ้นไหมในเดือนพฤศจิกายน 2563 นี้ โอ้ยมืดลงมืดลง ช่วงนี้ทางยุโรปนะคะก็จะมืดเร็วหน่อยเนาะ หวังว่าจะเห็นกันชัดนะคะ โอ้ยทำไมสวยจัง โอ้ยสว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 ย ตื่นเต้น <laughs> เอาละค่ะ ใบแรกนะคะจะเห็นชัดไหมเอ่ย เห็นชัดแล้วเนาะ ไพ่ใบนี้นะคะจะแปลว่าโชคใหญ่ มีโชคใหญ่เข้ามา โชคใหญ่ในที่นี้นะคะ จะเป็นโอกาสก็ได้ เป็นโอกาสหรือว่าเป็น สิ่งดีงามที่จะร่วงมาหาเรามากน้อยมันขึ้นอยู่กับฐานดวงด้วยนะคะ มันขึ้นอยู่กับว่าคุณสะสม ความดีมามากแค่ไหน ถ้าเกิดว่าคุณสะสมมาดีแล้ว แล้วก็ฐานดวงของคุณมันสวยเหลือเกินเนี่ย ไอ้คำว่าโชคใหญ่มันก็ใหญ่จริงๆก็ได้นะ ใหญ่จริงๆก็ได้นะคะ สวยค่ะ อันนี้ก็สวยงามเลยเหมือนกัน อันนี้จะแปลว่าคุณได้รับของขวัญของขวัญในที่นี้นะคะ จะเป็นโอกาสในเรื่องถ้าคุณรองานใหม่อย่างที่บอกเนาะ คุณได้รับโอกาสเนี่ย แสดงศักยภาพให้เต็มที่เลยนะคะ นี่ไปดูงานไปเรียนรู้อะไร เพราะมันมีผลในอนาคต มันมีผลในอนาคตแน่ๆค่ะ จาก8ดาบเนี่ย ค่อยๆเก็บสะสมความรู้ไปถึง10จาก8เหรียญ นี่ <laughs> รีบเกินไปกลัวจะมืด 8เหรียญนะคะ ขึ้นไปถึง10เหรียญคือความมั่นคงกับตัวของคุณเองก็ได้นะเพราะฉะนั้นในเดือนนี้นะคะ ไม่ว่าจะอะไรเข้ามาก็พิจารณาแล้วรับเอาไว้ก่อน ถ้ามันเป็นสิ่งดีๆนะคะ มันต่อยอดได้จริงๆ ไพ่ใบนี้นะคะ จะแปลว่าการเดินทาง การเดินทางในที่นี้จะเป็นในเรื่องของการงาน คุณอาจจะรองานใหม่ก็ได้ หรือว่าเป็นงานที่คุณจะต้อง ดูแผนกนั้น ดูแผนกนี้ที่มันไม่ได้อย่างเดียวอะค่ะ <laughs> มันก็ดี มันไม่ได้ว่าแปลว่าไม่ดี มันดีนะ มันดีนะคะ หากท่านใดที่รองานที่มันเกี่ยวข้องกับการเดินทางนะคะ การเดินทางการขนส่งอันเนี้ย มันจะมีข่าวเข้ามานะ มีนกเข้ามาแบบนี้ สวยเลย สวยเลยนะคะ หรือไม่ก็อีกอย่างหนึ่ง คุณมีโอกาสที่จะเดินทางไปเที่ยวกับครอบครัวก็ได้เนาะ เพราะว่าไพ่ข้างบนที่มันเกี่ยวข้องกับครอบครัวคู่ครองอ่ะ ก็สวยดีอยู่ บางท่านก็นี่ อาจจะไปเที่ยวสถานที่ที่ติดน้ำติดทะเลก็ได้เหมือนกันนะ ก็ได้นะคะ ก็ไปก็ดีเนาะ <laughs> อย่างน้อยก็ไปชาร์จพลังก็ได้นะคะ เพราะว่าคุณสิงห์เนี่ย ก่อนหน้านี้เนี่ยรู้สึกว่าจะมีดาวราหูเข้าไปทับในเรือนของกัมมะ มันก็จะมีความแกว่งๆไปบ้าง แต่ว่าราหูก็ไม่ได้เสียซะอย่างเดียว ก็จะมีข้อดีของเขาอะนะคะ ราหูก็จะเป็นในเรื่องของต่างประเทศก็ได้ หรือไม่ก็เป็นในเรื่องของออนไลน์ก็ได้ ก็สวยอยู่ แต่ถ้ามันนอกเหนือกว่านั้น มันก็จะมีความแกว่งๆกันไปบ้าง ก็ มีประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวจะมืดเนาะ <laughs> เดี๋ยวจะยาว เดี๋ยวจะยาว เอาเป็นว่าคุณสิงห์จ๋าหวังเหลือเกินว่าในคลิปนี้พอจะมีประโยชน์บ้างเนาะ เอาไปปรับใช้กันนะคะ แล้วก็หากท่านใดที่เข้ามาชมคลิปนี้เป็นครั้งแรก แล้วคิดว่าคลิปนี้พอจะมีประโยชน์บ้าง ก็กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้นิดนึงนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลย เอาล่ะ ต้องไปจริงๆแล้ว ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับตัวของเราเองทุกๆคนนะคะ ดวงมันก็เป็นแค่แนวโน้ม มันเป็นแค่ไกด์ไลน์ของเราเท่านั้นแหละ แต่สิ่งที่มันมีผลจริงๆ ก็คือตัวเราเอง และสติเท่านั้น เป็นกำลังใจให้นะคะ คุณสิงห์จ๋า ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า เดือนหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ